คำแนะนำนะคะสำหรับการดูแลในเรื่องของถังน้ำดีนะคะ จะเป็นการ spare ไว้เพื่อที่จะดูดเข้ากับเครื่องนะคะ เราก็มีวิธีแบบ DIY ง่ายๆนะคะ ใช้ขวดน้ำนะคะที่เป็นรีไซเคิลนะคะ เราจะตัดในบริเวณขวดด้านบนนะคะ ยกสายนะคะก็คือสายน้ำดีทำการสอดบริเวณปากนะคะ หย่อนลงไปในถัง การ protect ในเรื่องของฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนะนำในส่วนของผ้านะคะ เราสามารถปกคลุมไว้ เพื่อ protect ไม่ให้มีฝุ่นละอองหรือว่ามดหรือแมลงนะคะ เข้าไปในส่วนของถังน้ำดีได้ สวิตช์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะเป็นสวิตช์ power เราจะกดโดยที่สังเกตจากไฟคือไฟสีเขียวนี่คือการเปิดนะคะ เปิดสวิตช์ของเครื่องนะคะ สวิตช์ที่เป็นสวิตช์อีกตัวหนึ่งด้านบนนะคะ ที่มีสัญลักษณ์เป็นเหมือนลูกศรชี้ขึ้นนะคะ เราทำการเปิดนะคะ โดยการสังเกตจากไฟนะคะ จะมีไฟสีเขียวเกิดขึ้น ปุ่มที่เป็นปุ่มสีส้มนะคะ มีไฟสีส้มตรงนี้เตือนระดับน้ำนะคะ สวิตช์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นสวิตช์ manual นะคะ ในกรณีที่แผงวงจรส่วนของการ setting ตรงนี้เสีย เราสามารถกดปุ่มสวิตช์ด้านบนเพื่อทำการ control แบบ manual ได้ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์ control ในการ standby ของเครื่องทั้งหมดเรียบร้อยนะคะเราจะต้องรอนะคะให้เครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานนะคะโดยที่เรามาดูเข็มแรงดันนะคะการเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่เลข0หลังจากนั้นเนี่ยตัวเข็มแรงดันจะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปนะคะโดยที่พร้อมใช้งานก็คืออยู่ที่1ไม่เกิน 1.2 ค่ะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับเครื่อง Promac จะมีทั้งหมดอยู่4ข้อนะคะหลักๆก็คือจุดสีส้มนะคะถ้ามีไฟเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้น้ำที่อยู่ spare ไว้เนี่ยเขาจะเริ่มเตือนละว่าให้เราคอยระวังแล้วก็ให้เปลี่ยนถังหรือว่าให้เติมน้ำเพิ่มนะคะข้อควรระวังต่อไปเนี่ยก็คือในการ steam นมเองเนี่ยควรที่จะมีจุดที่เป็นจุดผ้านะคะก็คือผ้าที่ใช้เนี่ยควรเป็นผ้าที่เปียกเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ในส่วนของก้างซีมเนี่ยก็คือมีคราบนมติดอยู่แล้วหลังจากที่เรามีการเช็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยควรที่จะมีการเปิดนะคะหรือว่าการทำให้เกิดการระบายของตัวน้ำนมที่มันค้างในท่อออกส่วนข้อระวังต่อไปก็คือการ warm ของแก้วเองนะคะส่วนด้านบนเนี่ยหลังจากที่เรามีการล้างทำความสะอาดแล้วเนี่ยควรที่จะทำการเช็ดนะคะหรือว่าทำให้มัน clean มีความแห้งทั้งหมดเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ในส่วนของน้ำเนี่ยหยดลงไปในส่วนของบอร์ดเครื่องนะคะข้อที่4เองเนี่ยในส่วนของระบบน้ำทิ้งเองเนี่ยปลายสายของตัวท่อน้ำทิ้งควรที่จะมีลักษณะของรอยนะคะที่เพิ่งบอกให้เราลอยเนี่ยเพื่อที่ไม่ทำให้เกิดน้ำนะคะไปอุดตันบริเวณปลายท่อ มันก็จะมีน้ำเอ่อบริเวณของใต้เครื่องได้นะคะจุดความโฟของตัวถังน้ำทิ้งเองก็คือควรอยู่ในแนวดิ่งนะคะตัดสายได้ก็สามารถตัดได้เลยนะคะถ้าเรามีการ remark จุดที่ดีแล้วนะคะ เราควรที่จะทำความสะอาดประจำวัน แล้วก็มีประจำสัปดาห์นะคะ การทำความสะอาดประจำสัปดาห์นะคะ ตัวอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เองก็คือด้ามชงใช้ในส่วนของ bile filter นะคะ เป็นตัวปิดเพื่อที่ต้องใส่น้ำยาที่เราจะใช้ก็คือเป็นน้ำยาโคเฟกเพื่อทำความสะอาดในระบบของการทำเราเรียกว่าการ back flush เพื่อที่จะ cleaning บริเวณที่เกิดการอุดตันของตัวกาแฟเองจะใส่โคเฟกนะคะ อยู่ที่ ปลายช้อนชานะคะ ในปริมาณที่ไม่มากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำด้ามชงนะคะ เพื่อเข้าระบบสู่การทำ back flush นะคะ ในการทำ back flush เองเนี่ยก็คือเราจะใช้ปุ่มที่เป็นปุ่มดอกจันนะคะ ใส่น้ำยานะคะ เพียงครั้งเดียว แต่เราจะมีการปล่อยน้ำนะคะหรือว่าโดยที่เราไม่ได้ปล่อยน้ำยาออกนะคะ โดยการกดก็คือจำนวน 5 ครั้งประมาณ 5 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็เริ่ม run ไปเลย 1 2 3 4 5 นะคะ ตอนนี้เรากดหยุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกดซ้ำอีกทำตามระบบนี้นะคะ 5 วินาทีนะคะ 5 ครั้งนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ การทำ back flush เนี่ยก็คือมันไม่ได้ย้อนเข้าไปในเครื่องนะคะ ก็คือมันจะ flush ออกในส่วนของตัวถาดน้ำทิ้งนะคะ แล้วจะมีคราบนะคะที่เกิดจากการอุดตันในส่วนของ shower เองนะคะ จะเกิดคราบอยู่ภายในนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูว่าน้ำยานะคะ จะมีทำปฏิกิริยาอะไรก็คือ มันจะทำให้น้ำที่อยู่ภายในนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเองด้วยคราบที่มันตกค้างอยู่ในส่วนของตัวด้ามชงนะคะ ในเมื่อเราใช้น้ำยาโคเฟกไปแล้วนะคะ เราควรที่จะมีการล้างอีกครั้งนะคะ โดยใส่การอัดน้ำเข้าไป การอัดน้ำเข้าไปเนี่ยจากการกดนะคะ 5 วิก็คือจะเหลือประมาณสัก5 วิ 3 ครั้งนะคะ เป็นการ recheck ด้วยนะคะว่าตัวของตัว shower เองเนี่ยหัวกรุ๊ปเองเนี่ยก็คือมีความสะอาดเพียงพอหรือยังนี่นะคะ ก็จะดูแล้วว่าตอนนี้ก็ มีความ clean เรียบร้อยแล้ว การทำ back flush นะคะ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการทำความสะอาดจนจุดบริเวณที่เป็นซีลยางนะคะ จะมีแปรงนะคะ ให้เรา ขัดบริเวณขอบนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องเปิดน้ำนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำร้อนโดนมือเราได้ เราใช้วิธีคือขัดป้องกันว่ามันจะมีพวก ตัวกาแฟตกค้างที่ขอบซีลยางนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิด cleaning น้ำนะคะ ปล่อยน้ำไปสักอีก 2 ครั้งนะคะ ส่วนการทำความสะอาดประจำวันของเราก็คือการทำความสะอาดที่เป็นตัวถาดน้ำทิ้งนะคะ จะมีกากกาแฟนะคะ ติดอยู่ที่ในส่วนของถาดน้ำทิ้งอยู่แล้ว เราก็ควรที่จะล้างในส่วนของถาดน้ำทิ้ง accessory ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้ามชงเองด้วยนะคะ ก็คือเราจะมีการใช้ในส่วนอุปกรณ์ ตรงนี้ก็เป็นช้อนนะคะ ก็คือเปิดงัดให้ตัวของตัวบาสเกตหลุดออกมา เราจะเห็นสังเกตว่ามันจะมีคราบนะคะ กาแฟใช้น้ำนะคะ แล้วก็คือล้าง clean ทำความสะอาดนะคะ จุดน้ำทิ้งนะคะ เราจะใช้น้ำนะคะทำการเทนะคะ ในตัวพักจุดน้ำทิ้งก่อน เพื่อที่เราจะไม่ให้มีในส่วนของตัว ผงกาแฟนะคะ ตกค้างอยู่บริเวณของท่อเองด้วยนะคะ การ steam นมของเราเอง ที่เราจะต้องมีการ cleaning หลังจากที่เราเสร็จกระบวนการโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือใช้น้ำนะคะใส่ไว้ใน pitcher นะคะ แล้วเราจะมีการเปิด วาล์ว steam นม แล้วเราจะมีการ อัดในส่วนของน้ำเข้าไปในส่วนของปลายท่อด้วยนะคะ ก็คือดึงขึ้นลง ประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ หลังจากที่เรา ใช้ผ้าเช็ด ในส่วนของตัวหัว steam อีกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการอุดตัน มันจะไม่มีคราบนมแล้วค่ะ ก็จะ clean ทั้งหมด เราควรที่จะมีผ้านะคะ เพื่อจะเช็ดในส่วนของ body เองนะคะ หรือว่า clean ในส่วนของตัวเครื่องด้วยนะคะ ฐานเครื่องเองนะคะว่าไม่มีฝุ่นนะคะ หรือว่าไม่มีน้ำตกค้างอยู่ ปิดเครื่องนะคะ ตาม step แล้วก็คือให้ปิดในส่วนของตัวปุ่มที่เป็นรูปลูกศรนะคะ ด้านบนก่อน นะคะ หลังจากนั้นจะมาปิดในส่วนของ power พอปิด power เสร็จเรียบร้อย เราจะเปิดนะคะ เปิดในส่วนของวาล์ว steam นม ให้ระยะของตัวแรงดันเนี่ยลงนะคะ โดยประมาณ 15 นะคะ 15-20 นะคะ วินาทีได้ หลังจากนั้นเรามาดูด้านหน้าจอของตัวแรงดันนะคะ จากปกตินะคะ แรงดันของเราเองจะอยู่ที่ 1 ไม่เกิน 1.2 เราลดระดับลงโดยการที่เราปล่อยประมาณ 15-20 วินาที ก็จะลดระดับลงมาต่ำกว่าเลข 1 อยู่นิดนึง เราก็ปล่อยให้เครื่องเขาทำตามระบบนะคะ รันโดยที่ปล่อยให้เขาแบบว่าคลายตัวเองจนถึงในแรงดันศูนย์นะคะ